สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ สิ้นอดีตพระเอกดัง ชาตรี พิณโณ อดีตคู่ขวัญ “กบ สุวนันท์” พระเอกละครจักรๆวงศ์ๆชื่อดัง เสียชีวิตแล้วในวัย 58 ปี ชาตรี พิณโณ อดีตพระเอกละครแนวจักรๆวงศ์ๆชื่อดังของช่องเจ็ดสี เสียชีวิตแล้วในวัย 58 ปี เมื่อวันที่ 15 ธันวาคมที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายถวิล พิณโณ อายุ 58 ปี ชาวตำบลคลองน้อย อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี หรือชาตรี พิณโณ อดีตพระเอกละครแนวจักรๆวงศ์ๆชื่อดังเรื่องแก้วหน้าม้า อุทัยเทวี ทางสถานีโทรทัศน์ช่องเจ็ดสีได้เสียชีวิตแล้วด้วยโรคประจำตัวหลายโรค โดยญาตินำศพไปตั้งประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลที่ศาลาวัดบุญบันเทิง หมู่ 2 ตำบลคลองน้อย อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี โดยจะทำการประชุมเพลิงในวันเสาร์ที่ 18 ธันวาคม 2564 ที่จะถึงนี้ สำหรับนายถวิลหรือชาตรี พิณโณ เข้าวงการแสดงครั้งแรกเมื่อปี 2530 แสดงละครเรื่องแรกเรื่องเทพสามฤดู เป็นพระเอกคู่ขวัญคนแรกของนางเอกสาว “กบ สุวนันท์” ละครเรื่องมาลัยทอง เมื่อปี 2535 และมีผลงานการแสดงอีกหลายเรื่อง ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ช่องเจ็ดสี เช่นเรื่อง เทพสามฤดู ยอพระกิน อุทัยเทวี นาง 12 ปลาบู่ทอง เกราะเพชรเจ็ดสี และเรื่องเทพศิลป์ อินทจักร เป็นที่โด่งดังติดตามของแฟนละครแนวจักรๆวงศ์ๆเป็นอย่างมาก ทั้งนี้ระยะหลังชาตรีมีอาการหลงๆลืมๆ เมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ 2563 ได้หนีออกจากบ้านน้องสาวที่ตำบลคลองน้อย มานอนอยู่บริเวณศาลาริมเขื่อนแม่น้ำตาปี ตรงข้ามตลาดศรีไชยา เทศบาลนครสุราษฎร์ธานี เป็นเวลา 3-4 วัน ไม่ยอมกินข้าวกินน้ำ โดยมีชาวบ้านและแฟนละครพบเห็น ได้ประกาศตามหาญาติมารับตัวนำส่งโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานี โดยหลอด สยมสังวริบุตร กรรมการผู้จัดการบริษัทดีด้าวิดีโอโปรดักชั่น และผู้กำกับละครชื่อดังที่เคยร่วมงานกับชาตรีเมื่อหลายสิบปีก่อน ได้ทราบและเข้ามาสอบถามกับครอบครัวอดีตพระเอกดังด้วย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากมติชน ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ